สรุปกรณีตากใบเกิดอะไรขึ้นบ้าง สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ กรณีตากใบเนี่ยนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานประมาณ 20 ปีแล้วค่ะ แต่ก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่มีคนหยิบยกขึ้นมาพูดถึงเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้เดือนนี้เลยค่ะ ตุลาคม เพราะว่านี่เป็นคดีที่เรากำลังนับถอยหลังถึงวันหมดอายุความกันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะคดีนี้ยังไม่จบยังไม่สิ้นสุด ดังนั้นหลายๆคนก็เลยกังวลว่าแล้วจะเป็นยังไงต่อจะมีใครออกมารับผิดชอบในกรณีนี้ไหม เชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่อาจจะเกิดไม่ทัน หรือตอนที่เกิดทันเนี่ยก็อาจจะเด็กมากๆจนได้ยินแค่ keyword ต่างๆ แล้วก็ยังงงๆอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้วิวก็เลยสรุปรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับตากใบมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องเนี่ยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์ตากใบรวมถึงเหตุการณ์อื่นๆที่อยู่ก่อนและหลังตากใบเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ละเอียดอ่อนแล้วก็อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจและความรู้สึกของหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงใครอยู่เบื้องหลังกันแน่ และทำไมมันถึงยกระดับความรุนแรงขึ้นมานะคะ ดังนั้นค่ะต้องบอกว่าในคลิปวิดีโอนี้วิวจะไม่ได้ไปเจาะจง หรือว่าไปฟันธงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะใครหรืออะไรยังไง แต่ว่าจะพยายามเล่าลำดับเหตุการณ์ให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเวลานั้นและมันเรียงยังไงนะคะ และต้องบอกว่าในเหตุการณ์ที่เรากำลังจะคุยกันต่อไปเนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่มีความรุนแรงค่ะ และบางเหตุการณ์มีความรุนแรงมากๆ แต่ด้วยระบบของบ้านต่างๆ ที่เราจะนำเอาคลิปวิดีโอนี้ไปลงเนี่ยนะคะทำให้วิวไม่สามารถพูดถึงความรุนแรงเหล่านั้นได้ แปลว่าหลาย ๆคำที่วิวพูดออกไปหรือหลาย ๆ ท่าทางที่วิวทำแล้วมันทำให้ดูเหตุการณ์มันเบาลงเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าวิวเห็นเหตุการณ์เหล่านี้มันเบา แต่เพราะว่าวิวต้องการให้คลิปวิดีโอนี้ยังไปถึงทุกคนได้เหมือนปกติค่ะอ่ะเอาล่ะเรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า จริง ๆ ปัญหาที่จังหวัดชายแดนใต้ของไทยเนี่ยนะคะ เป็นปัญหาที่มีความขัดแย้งกันมาอย่างยาวนานค่ะ และถ้าสมมติว่าจะให้วิวเล่าตั้งแต่รากของปัญหาในคลิปวิดีโอนี้เลยเนี่ยคลิปนี้จะยาวมากๆนะคะ ดังนั้นวันนี้วิวจะขออนุญาตพูดถึงคร่าวๆแบบคร่าวๆสุดๆ ถ้าสมมติว่าใครอยากฟังแบบเต็มๆเลยเนี่ยนะคะคอมเมนต์ขอมาค่ะเดี๋ยววิวจะทำเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอแยกไว้ให้นะคะสำหรับเหตุการณ์คร่าวๆเนี่ยก็คือปัญหาเนี้ยมันลงรากลึกมาตั้งแต่สมัยที่ไทยปกครองมณฑลเทศาภิบาลอะไร แล้วมันก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะเรื้อรังมาอย่างยาวนานค่ะ เพราะว่ากลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะมองว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายค่อนข้างสูง ดังนั้นวิธีการปกครองเนี่ยไม่ควรจะปกครองเหมือนกันทั้งประเทศ แต่ควรจะเป็นเขตปกครองพิเศษหรือเปล่า มีการใช้กฎหมายพิเศษ ควรจะมีความสอดคล้องกับความเป็นอยู่ แล้วก็ความหลากหลายของคนบริเวณนั้นนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ตลอดประวัติศาสตร์เนี่ยสยามทั้งประเทศก็เจอกับปัญหาต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีการล่าอาณานิคมเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาสงครามโลก หรือว่าสงครามเย็นที่ก็จะมีบางช่วงบางตอนที่ต้องการความเป็นปึกแผ่นอันหนึ่งอันเดียวเป็นพิเศษ เพราะว่ามันจะมีการแบ่งแยกดินแดนบ้าง มีอิทธิพลภายนอกพยายามจะมายุ่งกับประเทศของเราบ้างอะไรบ้าง ดังนั้นมันก็จะยื้อๆกันอยู่ระหว่างความคิด2แบบนี้ค่ะ บางช่วงก็จะมีการผ่อนปรนทำให้บริเวณนี้ปกครองด้วยวิธีพิเศษ บางช่วงก็จะมีการบอกว่าไม่ได้คุณจะปกครองแตกต่างจากตรงอื่นไม่ได้นะ คุณต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียว คุณต้องใช้ภาษาไทย คุณต้องใช้กฎหมายชุดเดียวกัน เพื่อที่จะแสดงว่าเราเป็นประเทศเดียวกัน ทีนี้ตลอดเวลาเนี่ยนะคะ มันก็จะมีแนวคิด2แนวเนี่ยปะทะกันมาเรื่อยๆ ทางฝั่งจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยบางครั้งก็จะมีคนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วก็พยายามยื่นข้อเสนอเรียกร้องอะไรต่างๆ มีทั้งฝั่งที่เรียกร้องด้วยสันติวิธี และมีทั้งฝั่งที่เรียกร้องด้วยขบวนการท้องถิ่นนิยม ซึ่งเมื่อมีการเรียกร้องเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ทางฝั่งรัฐบาลบางครั้งก็มีการให้บ้างแต่ก็ไม่ได้ให้ครบทุกข้อ หรือบางครั้งก็จะมีการจับกุมแกนนำบ้างอะไรบ้าง สุดท้ายเนี่ยนะคะ ปัญหามันก็คาราคาซัง จนกระทั่งแนวคิด2แนวนี้ก็ปะทะกันมาเรื่อยๆนะคะทำให้เกิดความคุกรุ่นเนี่ยยาวมาเรื่อยๆ และในที่สุดค่ะเหตุการณ์นี้ก็จะปะทุมาเป็นความรุนแรงในช่วงปีพุทธศักราช 2544 ซึ่งจะนำไปสู่เหตุการณ์ตากใบที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่าความขัดแย้งในพื้นที่บริเวณภาคใต้เนี่ยนะคะ เกิดขึ้นมานานละ แต่ว่าความขัดแย้งส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ จะเกิดขึ้นในพื้นที่ชนบทยังไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองค่ะ ดังนั้นการประกาศใช้กฎหมายพิเศษทางการทหารอะไรในภาคใต้ก็เลยยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ จนกระทั่งเรื่องราวเนี่ยเปลี่ยนไปเมื่อความขัดแย้งและความรุนแรงเนี่ยนะคะ มาเกิดในพื้นที่ของเมืองค่ะ วันที่ 7 เมษายน ปี 2544 เนี่ยนะคะ เกิดเหตุวางระเบิดสถานีรถไฟหาดใหญ่ค่ะทำให้นายกรัฐมนตรีสมัยนั้นเนี่ยมีการออกนโยบายหนึ่งมา แต่ว่าไม่ใช่นโยบายแบบเป็นทางการนะคะ ดังนั้นมันไม่ได้มีชื่ออย่างเป็นทางการ แต่คนสมัยนั้นเนี่ยเขาจะเรียกนโยบายนี้ว่าเก็บค่าทิ้ง หรือใครอยากจะไป search ดูเนี่ยนะคะ ให้ไป search ดู keyword คำว่า 8 เมษายน 44 ค่ะ ซึ่งตอนที่ออกนโยบายนี้มาเนี่ยนะคะ ประชาชนไม่ได้รับรู้เนาะเรื่องนี้จะมาเปิดเผยทีหลังนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ณ วันนั้นที่นโยบายนั้นออกมาเนี่ยรองแม่ทัพภาคที่ 4 ในสมัยนั้นก็พยายามจะคัดค้านบอกว่าเอ้ยนโยบายนี้น่าจะไม่ work เท่าไหร่นะ เพราะว่านโยบายนี้เนี่ยนะคะ เกิดจากข้อสันนิษฐานค่ะว่าพื้นที่จังหวัดภาคใต้เนี่ยมีผู้ก่อการร้ายน่าจะไม่เกิน 50-60 คน ดังนั้นถ้าจัดการเดือนละสัก 20 คน 3 เดือนก็น่าจะหมดแล้ว และถึงนโยบายนี้จะมีคนคัดค้าน แต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็มีการสั่งการลงไป แล้วก็มีการนำไปปฏิบัติจริงค่ะ หลายคนในวิเคราะห์ว่าด้วยนโยบายนี้แหละค่ะที่ทำให้สถานการณ์ที่ภาคใต้เนี่ยรุนแรงขึ้นนะคะ เพราะว่าจากเดิมก่อนเหตุการณ์นี้ความไม่สงบต่างๆ ส่วนมากจะเกิดจากการที่มีการนำเข้าอาวุธเข้ามาเพื่อก่อความรุนแรง หรือว่าอะไรประมาณอย่างนี้ แต่หลังจากที่มีนโยบายนี้ลงไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีเหตุการณ์ระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ และมีการปล้นปืนจากหน่วยงานราชการเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งหลายคนมองว่าจากนโยบายนี้เนี่ยนะคะทำให้ขบวนการที่เคลื่อนไหวในภาคใต้เนี่ยเดิมเขามีขบวนการของเขาอยู่แล้วนะประมาณแบบจำนวนหนึ่ง แต่ว่าพอมีนโยบายนี้ลงไปปึ้ง มันทำให้เกิดขบวนการใหม่ๆที่ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวด้วย และขบวนการใหม่เนี่ยไม่ใช่ขบวนการแบบเดิมๆที่รัฐเคยรับมือมาก่อนนะคะ แล้วหลังจากวันนั้นนะคะ ก็มีเหตุความขัดแย้งความรุนแรงเนี่ยเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ไล่มาตั้งแต่ปี 2544 45 46 จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่เลยนะคะ ในเดือนมกราคมปี 2547 ค่ะ ก็คือการปล้นค่ายปีเหลงหรือว่าค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ ที่อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสค่ะ ตอนนั้นเนี่ยนะคะ ผู้ก่อเหตุเขาใช้วิธีการเผาโรงเรียนพร้อมๆ กันประมาณแบบ 20 โรงเรียน เพื่อดึงความสนใจ หลังจากนั้นก็บุกเข้าไปในค่ายค่ะ ไปปล้นปืนปล้นอะไรออกมา ได้ปืนไปมากถึง 413 กระบอก ซึ่งส่วนใหญ่ที่ได้ไปเนี่ยนะคะ เป็นปืน M16 เป็นอาวุธสงคราม แล้วระหว่างที่ปล้นไปเนี่ยก็มีทหารเวรเสียชีวิตไปทั้งหมด 4 นายนะคะ ซึ่งปืนที่ถูกปล้นไปรอบนั้นเนี่ยนะคะ ปัจจุบันนี้เก็บกลับมาได้ยังไม่ถึง1ใน4เลยค่ะ วันนั้นเนี่ยนะคะ คนที่ก่อเหตุเนี่ยมีราวๆประมาณ 140ถึง 150 คนไม่รวมคนที่ก่อเหตุแบบดึงความสนใจอะไรต่างๆที่อื่นนะทั้งหมดนี้สามารถหลบหนีไปได้นะเพราะว่ามีการโรยตะปูเรือใบให้ตำรวจตามไม่ได้มีการไปวางระเบิดในจังหวัดปัตตานีมีการบุกถล่มโรงพักที่อำเภอเบงตงจังหวัดยะลาและเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่สามารถเรียกกำลังเสริมมาสกัดจับได้นะคะสถานการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนะคะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากค่ะถึงขนาดที่รัฐต้องประกาศกฎหมายพิเศษหลายข้อเลยมีการประกาศกฎอัยการศึกในพื้นที่3จังหวัดภาคใต้นะคะได้แก่ยะลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสค่ะเพื่อที่ว่าจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถปฏิบัติการได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะทีนี้ประเด็นก็คือณวันนั้นเนี่ยก็มีสื่อมวลชนต่างๆลงไปในพื้นที่แล้วก็มีคนกังวลว่าเอ๊ะสถานการณ์ความไม่สงบเนี่ยมันเริ่มรุนแรงขึ้นมาในปี 2544 ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเขาเกิดเหตุการณ์ 9/11 ที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายอัลกออิดะเขาจี้เครื่องบินเขาอะไรกันชนตึก World Trade ไปใช่ไหมทีนี้ในปี 2547 ที่มันเกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยนักข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีตอนนั้นค่ะว่าเกี่ยวหรือเปล่าเป็นการแบ่งแยกดินแดนหรือเปล่าเป็นกลุ่มเดียวกับพวกอัลกออิดะที่ก่อเหตุที่สหรัฐอเมริกาหรือเปล่าทีนี้นายกรัฐมนตรีสมัยนั้นเนี่ยนะคะตอบไปว่าไม่มีการแบ่งแยกดินแดนไม่มีผู้ก่อการร้ายอุดมการณ์มีแต่โจรกระจอกซึ่งหลายคนก็วิเคราะห์ว่าประโยคนี้ต้องการจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาเป็นเรื่องของขบวนการท้องถิ่นนิยมมากกว่าแต่ประเด็นก็คือคนส่วนมากเนี่ยจะไปโฟกัสที่คำว่าโจรกระจอกค่ะทำให้แทนที่สถานการณ์มันจะผ่อนคลายนะคะสถานการณ์มันก็เลยเหมือนลุกลามยิ่งขึ้นค่ะยังไม่พอนะคะจากเหตุการณ์นี้อดีตนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ถึงทหารตรงนั้นอีกบอกว่าคุณมีทหารทั้งกองพันอยู่ที่นั่นเนี่ยแต่คุณเนี่ยไม่ระวังตัวถ้าอย่างนั้นก็สมควรตายซึ่งก็ไปทำให้ฝั่งทหารเนี่ยไม่พอใจเหมือนกันว่าเขาก็ปฏิบัติหน้าที่เต็มที่แล้วแล้วมันก็มีคนที่เสียชีวิตจริงๆทำไมถึงพูดแบบนี้มันเหมือนไม่ให้เกียรติกันสถานการณ์ตอนนั้นเลยต้องบอกว่าเดือดมากคุกรุ่นมากเลยนะคะแล้วข้ามจากเดือนมกราคมมาเดือนมีนาคมค่ะทีนี้พอเหตุมันเกิดไปแล้วเนี่ยนะคะมันก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนมีการดำเนินคดีอะไรกันต่างๆค่ะซึ่งในระหว่างนั้นก็มีอีกคนหนึ่งที่เป็นชื่อที่คนจะพูดถึงกันบ่อยเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะก็คือทนายสมชายนิรภัยจิตนะคะซึ่งเป็นทนายด้านสิทธิมนุษยชนของอิสลามแล้วก็เป็นประธานชมรมนักกฎหมายมุสลิมนะคะทนายสมชายเนี่ยนะคะเป็นทนายของฝั่งผู้ต้องหาค่ะซึ่งก็มีผู้ต้องหาบางคนเนี่ยนะคะเล่าให้ทนายสมชายฟังว่าตัวเองเนี่ยถูกใช้กำลังบังคับให้สารภาพแต่ที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาก็คือในเดือนมีนาคมปี 2547 ประมาณ 2 เดือนหลังเหตุการณ์ที่ค่ายปีเหลงเนี่ยนะคะทนายสมชายนิรภัยจิตหายตัวไปค่ะซึ่งบางคนก็บอกว่าเป็นการลักพาตัวเป็นการบังคับให้สูญหายแต่ใดๆก็ตามก็มีคนในพื้นที่จำนวนมากนะคะที่เชื่อว่าเป็นการกระทำของฝั่งรัฐค่ะและการหายตัวไปของทนายสมชายเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งชนวนเหตุค่ะที่ทำให้เกิดเหตุติดๆกันต่อมาอีกหลายครั้งนะคะจนกระทั่งในวันที่ 28 เมษายน ปี 2547 เนี่ยนะคะเกิดเหตุไม่สงบพร้อมกันใน 3 จังหวัดค่ะก็คือปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะคะเหตุการณ์เนี่ยคือมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเข้าไปโจมตีเจ้าหน้าที่พร้อมๆกันถึง 11 จุดด้วยกันจุดที่รุนแรงที่สุดเนี่ยนะคะจะอยู่ที่จังหวัดปัตตานีค่ะคือมีผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะบุกเข้าไปที่ป้อมตำรวจในตำบลตันหยงลุโละค่ะแน่นอนว่ามันก็ต้องมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะคะผลจากการปะทะครั้งนั้นเนี่ยนะคะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเสียชีวิตไปทั้งหมด3นายบาดเจ็บ17แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ถูกเผาไป5คันและตัวป้อมตำรวจเองก็ถูกเผาด้วยทหารเนี่ยนะคะก็เลยนำกำลังติดอาวุธหนักเอารถหุ้มเกราะเนี่ยเข้ามาที่เกิดเหตุแต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก็หลบเข้าไปอยู่ในมัสยิดชื่อว่ามัสยิดกรือเซะ ที่อยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุค่ะดังนั้นเจ้าหน้าที่นะคะก็เลยต้องไปตรึงกำลังอยู่รอบมัสยิดกรือเซะนานประมาณ8ชั่วโมงด้วยกันค่ะระหว่างนั้นก็ต้องมีการยิงตอบโต้กันระหว่างผู้ก่อเหตุกับเจ้าหน้าที่ที่ปิดล้อมอยู่ใช่ไหมคะเหตุการณ์มันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเริ่มจากแบบแก๊สน้ำตาอาวุธเบี่ยงเบนความสนใจจนกระทั่งเริ่มยิงตอบโต้กันจริงๆทีนี้จากที่เขาเล่ากันเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันรุนแรงขึ้นอีกเบอร์หนึ่งเพราะว่ามันมีเสียงประกาศออกมาจากลำโพงของมัสยิดเนี่ยเป็นภาษามาลายูบอกว่าขอให้ทุกคนเนี่ยแบ่งอาวุธเท่าๆกันแล้วก็แบบสู้ตายนะคะพอเสียงประกาศนี้จบเนี่ยก็คือเหตุการณ์เข้าสู่ขั้นวิกฤตและเจ้าหน้าที่ก็กันคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยออกไปก่อนที่จะตัดสินใจใช้ปืน RPG เนี่ยยิงเข้าไปในมัสยิดนะคะแล้วก็แบบเหมือนควบคุมสถานการณ์ได้และพอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยก็เจอว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ข้างใน32คนเป็นผู้ก่อเหตุทั้งหมดทีนี้ชาวบ้านด้านนอกก็เริ่มโห่ร้องแบบไม่พอใจและอยากจะเข้าไปในมัสยิดด้วยเพื่อไปดูว่าคนที่ตายเนี่ยเป็นญาติตัวเองหรือเปล่าก็คือพูดง่ายๆจากเหตุการณ์นั้นมีความไม่พอใจกันทั้งสองฝั่งแบบรุนแรงมากๆนะคะและต้องบอกว่าในวันนั้นไม่ได้มีคนตายแค่32คนค่ะแต่ว่าคือบริเวณกรือเซะเนี่ยมันเป็นจุดเกิดเหตุใหญ่สุดและจริงๆมันเกิดอีกหลายจุดอย่างที่เล่าไปดังนั้นรวมๆแล้ววันนั้นมีคนตายไป109คนซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่กรือเซะวันนั้นเนี่ยนะคะก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากว่าเจ้าหน้าที่ทำผิดหลักมนุษยชนหรือเปล่าเพราะเขาก็บอกว่าในมัสยิดตอนนั้นมีทั้งเด็กมีทั้งคนชราเนี่ยคนที่อยู่ข้างในก็มีอาวุธแค่มีดพระกับกริชไม่ได้มีอาวุธหนักอะไรก็เลยมองว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าในขณะที่ฝั่งเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุนะข้างในเนี่ยมีอาวุธจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้แบบไปถล่มทันทีเลยคือเขาปิดล้อมอยู่ตั้ง 8-9 ชั่วโมงระหว่างนั้นเขาค่อยๆเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเหตุการณ์มันไม่จบเขาบอกว่าเขาไม่ได้มุ่งจะฆ่าให้ตายแต่ว่าเหตุการณ์มันรุนแรงขึ้นจนมันต้องไปถึงจุดนั้นแล้วก็มีการออกมาพูดว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายขบวนการท้องถิ่นนิยมหรืออะไรเลยมันคือเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นที่เสพยาแล้วก็แบบออกมาโจมตีสถานที่ต่างๆค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสถานการณ์นี้ก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มาตึงถึงขีดสุดเป็นเหตุการณ์ตากใบในวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2547 นี่แหละค่ะโดยก่อนหน้านั้นนะคะชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบได้แจ้งกับตำรวจว่ามีชาวบ้านเนี่ยขโมยปืนลูกซองไปทีนี้ฝั่งตำรวจก็สงสัยค่ะว่าชรบเนี่ยร่วมมือกับชาวบ้านหรือเปล่าชรบเนี่ยเป็นพลเรือนที่ได้รับการแต่งตั้งนะคะบอกว่าให้ดูแลหมู่บ้านให้อะไรซึ่งเขาก็ต้องมีปืนใช่ไหมทีนี้เรื่องในวันนั้นน่ะชรบไปแจ้งตำรวจค่ะบอกว่าถูกขโมยปืนลูกซองไป6กระบอกเพราะว่ามีคนร้ายเนี่ยนะจับครอบครัวของเขาเป็นตัวประกันเขาก็เลยจำเป็นจะต้องยอมเอาปืนของเขาเนี่ยให้กับคนร้ายไปแต่ตำรวจเนี่ยนะคะสงสัยว่าชรบเอาปืนให้กับคนร้ายไปเพราะว่าร่วมมือกันแบบลับๆหรือเปล่าดังนั้นตำรวจเนี่ยนะคะก็เลยจับชรบ6คนนี้มาสอบสวนในสถานีตำรวจภูธรตากใบหรือว่าสภ.ตากใบนี่แหละค่ะซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ก็ต้องไปเข้าหูชาวบ้านนะคะชาวบ้านก็ไม่พอใจเพราะมองว่าชรบ6คนนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ตำรวจจับไปทำไมอะไรยังไงชาวบ้านหลายร้อยคนเนี่ยนะคะก็เลยมาชุมนุมกันรอบสภ.ตากใบแล้วก็เรียกร้องว่าให้ปล่อยชรบ6คนนี้แล้วก็ขอเข้าไปในสถานีตำรวจเพื่อไปเจรจา แล้วการมาชุมนุมกันเนี่ยนะคะมันก็เกิดเป็นเหตุชุลมุนวุ่นวายขึ้นเริ่มมีการปาของใส่ตำรวจเหตุการณ์ก็รุนแรงแล้วก็ตึงเครียดขึ้นจนถึงขั้นที่เจ้าหน้าที่เนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้านะคะเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยสงบทีนี้ด้วยความตึงเครียดของสถานการณ์นะคะตำรวจก็เลยขอกำลังไปที่กองทัพภาคที่4ค่ะเพื่อขอให้มาสลายการชุมนุมนะคะฝั่งแม่ทัพภาคที่4เนี่ยนะคะก็อาศัยอำนาจตามกฎอัยการศึกสั่งลงไปบอกว่าให้สลายการชุมนุมเจ้าหน้าที่จากหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะคะที่มีทั้งทหารทหารพรานแล้วก็เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานอื่นๆเนี่ยก็เลยลงไปในพื้นที่ซึ่งก็มีการไล่ระดับการแก้ไขสถานการณ์นะคะเริ่มจากใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงในการเข้าสลายการชุมนุมต่อด้วยแก๊สน้ำตาจนสุดท้ายเนี่ยนะคะมีการใช้กระสุนจริงกับผู้ชุมนุมค่ะจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะมีผู้เสียชีวิตตรงนั้นเลยเนี่ย7รายจะเห็นว่าเหตุการณ์กรือเซะกับเหตุการณ์นี้ที่กรือเซะมีคนเสียชีวิตเยอะกว่านะคะแต่ว่าสาเหตุที่ทำให้ตากใบเนี่ยเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนจดจำถึงทุกวันนี้เพราะว่าพอควบคุมสถานการณ์ได้เนี่ยนะคะผู้ชุมนุมก็ถูกล้อมเอาไว้มีการแยกผู้ชายกับแยกผู้หญิงส่วนผู้ชายเนี่ยนะคะถูกบังคับให้ถอดเสื้อหมอบลงกับพื้นแล้วก็เอามือไขว้หลังจากนั้นค่ะผู้ชุมนุมประมาณ 1,370 คนก็ถูกเรียกขึ้นรถบรรทุกนะคะเพื่อนำไปส่งที่ค่ายอิงคยุทธบริหารซึ่งอยู่ห่างจากพื้นที่ที่ชุมนุมเนี่ยออกไปประมาณ150 กิโลเมตรค่ะประเด็นคือในการขนส่งผู้ชุมนุมไปเนี่ยมีการใช้รถบรรทุกตัวเลขเนี่ยประมาณ 24-25 คันวิธีที่เขาใช้ในการลำเลียงเนี่ยนะคะคือเรียกคนเนี่ยขึ้นรถบรรทุกไปเรื่อยๆเต็มเมื่อไหร่ก็ออกเต็มเมื่อไหร่ก็ออกและที่บอกว่าเต็มเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าให้คนขึ้นไปนั่งบนรถเต็มแล้วก็ออกเต็มแล้วก็ออกค่ะแต่เป็นการใช้วิธีว่าให้คนเนี่ยนอนคว่ำบนรถบรรทุกนะคะพอเต็มปุ๊บก็ทับไปอีกชั้นทับไปอีกชั้นพอไม่สามารถขึ้นเพิ่มได้เมื่อไหร่ก็ถือว่าเต็มคันแล้วก็ออกไปออกไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะซึ่งด้วยระยะทาง150 กิโลเมตรที่บอกเนี่ยนะคะการขับรถบรรทุกไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงค่ะดังนั้นพอไปถึงปลายทางทั้งหมดเนี่ยนะคะจบเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตจากการถูกทับถูกกระแทกและอื่นๆเนี่ยนะคะในรถบรรทุกเนี่ย78 คนแล้วก็มีพิการตลอดชีวิตอีก1คนค่ะเท่ากับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะรวมทั้งการใช้กระสุนจริงแล้วก็รวมทั้งการลำเลียงผู้ชุมนุมเนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปทั้งหมด85 คนค่ะทีนี้หลังจากเหตุการณ์จบลงนะคะก็แน่นอนว่าต้องมีการสืบสวนสอบสวนดูพยานหลักฐานอะไรต่างๆแล้วก็พบว่าผู้เสียชีวิตส่วนมากเนี่ยนะคะเสียชีวิตจากอาการขาดน้ำขาดอาหารไตวายแล้วก็ขาดอากาศหายใจค่ะซึ่งสาเหตุที่ทำให้มีคนขาดน้ำขาดอาหารมากขนาดนั้นเนี่ยนะคะก็เนื่องจากว่าผู้ชุมนุมจำนวนมากเนี่ยมีร่างกายที่อ่อนแอเนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาเดือนรอมฎอนนะคะที่ชาวมุสลิมเนี่ยถือศีลอดกันดังนั้นพอเจอการจัดการฝูงชนที่ไม่ได้ถูกหลักก็เลยเกิดความสูญเสียซึ่งความรับผิดชอบเนี่ยนะคะก็เลยถูกไล่ขึ้นไปตั้งแต่ระดับปฏิบัติการขึ้นไปจนถึงระดับการสั่งการค่ะก็มีการฟ้องร้องกันเนื่องในคดีต่างๆมากมายนะคะจากเหตุการณ์ครั้งนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นที่ประชาชนเนี่ยฟ้องร้องหน่วยงานราชการเป็นกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็กองทัพบกค่ะอีก7สำนวนคดีนะคะซึ่งก็มีการนัดไกล่เกลี่ยกันตั้งแต่ช่วงปี 2548 ถึง 2549 แล้วก็มีคดีอาญาที่อัยการเนี่ยสั่งฟ้องผู้ชุมนุมนะคะแต่ตรงนี้ถอนฟ้องไปแล้วความยากของคดีนี้คือคดีนี้เกิดในพื้นที่ที่มีกฎอัยการศึกค่ะที่เขียนเอาไว้ว่าจะไม่สามารถเรียกร้องความเสียหายอะไรได้จากเจ้าหน้าที่รัฐถ้าแบบมีการปฏิบัติการเนื่องในกฎอัยการศึกนะคะยกเว้นว่าเป็นการปฏิบัติการเกินกว่าเหตุดังนั้นมันก็ต้องมาพิสูจน์กันว่าจะเกินกว่าเหตุหรือเปล่าส่วนคดีที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในปัจจุบันเดือนตุลาคมปี 2567 ที่วิวกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 2 คดีด้วยกันค่ะ คดีแรกเนี่ยนะคะเป็นคดีที่อัยการสูงสุดเนี่ยสั่งฟ้องผู้ต้องหา 8 คนในคดีวิสามัญฆาตกรรม ก็คืออัยการเนี่ยสั่งฟ้องเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนจัดหารถมาลำเลียงผู้ชุมนุม แล้วก็จัดหาได้ไม่เหมาะสมจนนำไปสู่การที่มีผู้เสียชีวิตนะคะ แต่ว่าคดีนี้คนที่รับผิดชอบในระดับพลเอกเนี่ยมีแค่คนเดียวส่วนที่เหลือก็จะเป็นแบบพลขับ และคดีที่2นะคะก็จะเป็นคดีที่ญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บรวมทั้งหมด 48 คนเนี่ยส่งยื่นฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐจำนวน 9 คนค่ะ ก็เพิ่งยื่นฟ้องไปเมื่อเดือนเมษายนปีนี้นะคะ ความน่าสนใจคือคดีนี้ประชาชนฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐว่าละเมิดประชาชนนะคะที่ใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุจนกระทั่งมีผู้เสียชีวิต ประเด็นก็คือใน 9 คนที่ถูกยื่นฟ้องเนี่ยคือยศใหญ่แบบใหญ่เลยนะ ทีนี้จุดที่คนหันมาสนใจเรื่องนี้กันอีกครั้งนึงมากๆ ก็เพราะว่าคดีนี้มีอายุความแค่ 20 ปีนับตั้งแต่วันที่มันเกิดเหตุค่ะ แปลว่านับจากปีนั้น 2547 ถึง 2567 เนี่ยจะขาดอายุความในวันที่ 25 ตุลาคมปี 2567 นี่เองค่ะ ซึ่งการจะทำให้มันไม่ขาดอายุความเนี่ยนะคะ ก็คือแปลว่าต้องมีการประทับรับฟ้องกันก่อนวันนั้น ซึ่งกระบวนการการตัดสินอะไรเนี่ยอันนั้นไม่เป็นไรไปทีหลัง แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องมีการปั๊มตราว่าเอาละคดีนี้เริ่มแล้วก็นำเอาตัวจำเลยเนี่ยมาที่ศาลนะคะ ถึงจะนับว่าแบบโอเคหยุดเวลา ประเด็นคือถ้าเราดูไทม์ไลน์เนี่ยจะเห็นว่ายื่นฟ้องไปเดือนเมษายนใช่ไหมเดือนกันยายนเนี่ยนะคะสำนักงานอัยการสูงสุดเพิ่งจะรับฟ้องค่ะ แล้วก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวจะเรียกตัวจำเลยเนี่ยนะมาสอบปากคำออกหมายและเรียกมาทั้งหมด 7 คนด้วยกันค่ะ ในขณะที่อีก 2 คนเนี่ยศาลมองว่าไปปฏิบัติหน้าที่ที่อื่น คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้ก็เลยไม่รับฟ้องนะคะ ประเด็นคือ 7 คนนี้ถูกเรียกตัวมาละแต่ว่าไม่มาปรากฏตัวต่อหน้าศาลค่ะ บางคนก็ใช้วิธีส่งทนายส่วนตัวมาอะไรมาทำให้การพิจารณาคดีเนี่ยนะคะ ต้องสะดุดเขาก็เหมือนกับต้องนัดกันใหม่อ่ะก็นัดกันใหม่มาเป็นวันที่ 15 ตุลาคมค่ะ ซึ่งถ้าเราย้อนไปดูไทม์ไลน์อีกทีจะเห็นว่า 15 ตุลานัดในขณะที่ 25 ตุลาคดีขาดอายุความนะคะ ถ้าใน 10 วันนี้จำเลยไม่มาปรากฏตัวก็คือขาดอายุความจบไม่สามารถตัดสินเอาผิดหรือว่าลงโทษอะไรจำเลยได้เลยนะ ซึ่งตามหลักการจริงๆเนี่ยถ้าสมมติเรื่องการขาดอายุความเป็นเรื่องไกลๆเลยเนี่ยนะคะ สมมติว่าออกหมายเรียกปุ๊บแล้วไม่มาเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งก็สามารถออกหมายจับได้ค่ะ ประเด็นคือพอมีเรื่องการขาดอายุความปุ๊บแปลว่าถ้าสมมติว่าหมายเรียกแล้วไม่มาอาจจะต้องรอขนาดไหนถึงจะแน่ใจว่าไม่มาถึงจะออกหมายจับแล้วออกหมายจับใช้ระยะเวลานานแค่ไหนจะออกหมายจับทันก่อน 25 ตุลาคมไหมคือพูดง่ายๆไม่ว่าจะมาเองหรือจะออกหมายจับเรียกมาเนี่ยก็ต้องมาให้จบสิ้นก่อนวันที่ 25 ตุลาคมค่ะ ถ้าไม่มาก็คือถือว่าขาดอายุความหมดกัน ทีนี้มันก็เลยนำมาสู่ประเด็นต่างๆ มากมายที่เขากำลังถกเถียงกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำเลยทั้ง 7 คนที่ไม่ได้มาปรากฏตัวเนี่ยก็เป็นคนใหญ่คนโตหลายคนยังมีตำแหน่งทางการเมืองอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งทางพรรคการเมืองที่สังกัดเขาก็บอกว่าอันนี้เรื่องส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับพรรคการเมือง ทีนี้ประเด็นคือหลายๆคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้เนี่ยนะคะ อย่างนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นก็บอกว่าอ้าวณวันที่เกิดเหตุผมตีกอล์ฟอยู่ก็รับรู้รายงานมาคร่าวๆไม่ได้รู้รายละเอียดมากมาย รู้อีกทีก็คือมีคนเสียชีวิตไปแล้ว ก็คือมีการแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์การสูญเสียที่เกิดขึ้น แต่บอกว่าผมไม่เกี่ยวคือผมไม่ได้รับรู้อะไรณวันนั้น ส่วนคนที่เป็นผบ.ทบ.ในขณะนั้นก็ยังไม่ได้มีการออกมา ชี้แจงหรือแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างชัดเจนในขณะที่แม่ทัพภาคที่ 4 ในขณะนั้นก็เป็นหนึ่งในจำเลยก็ยังไม่มาปรากฏตัวต่อศาลดังนั้นหลายๆฝ่ายเนี่ยนะคะก็เลยยังจับตาดูคดีนี้กันต่อไปค่ะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเพราะว่าหนึ่งเลยทั้งญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ยังรออยู่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก่อนที่คดีจะหมดอายุความในขณะที่ประชาชนหลายๆคนก็จับตาดูว่าเรื่องนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสะสางเรื่องความขัดแย้งทางภาคใต้หรือเปล่าเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์นี้มันก็นำมาสู่เหตุการณ์ความรุนแรงหลายๆเคสหลายๆเหตุการณ์ที่มีการทำรุนแรงกันทั้งสองฝั่งแล้วก็มีการออกกฎหมายต่างๆทับเข้าไปทับเข้าไปที่ให้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ก่อเหตุรุนแรงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ตากใบที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะจริงๆคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกเลยว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาชี้ให้เห็นว่าใครเป็นคนผิดหรือใครอะไรยังไงเพราะว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องไปหาข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะว่าข้อมูลฝ่ายไหนอะไรยังไงเพราะว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ยังพูดไม่ตรงกันอยู่และแต่ละฝ่ายก็มีเหตุผลของตัวเองว่าทำไมในมุมของตัวเองเนี่ยถึงเลือกปฏิบัติแบบนั้นทำแบบนั้นลงไปนะคะแต่ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือเหตุการณ์นี้มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นจริงแล้วก็มีการสูญเสียมากๆเกิดขึ้นจริงและหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินชื่อของเหตุการณ์นี้หรือว่าได้ยินคนพูดผ่านเหตุการณ์นี้ก็หวังว่าตัวคลิปวิดีโอนี้จะทำให้พอเข้าใจเหตุการณ์มากขึ้นว่าอ๋อสรุปที่เขาพูดถึงกันเนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นและทำไมมันถึงเป็นเรื่องใหญ่ที่หลายๆคนกำลังจับตามองอยู่นั่นเองค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ